แต่ออกแนวโบราณนิดนึง
อืมอืมอืม
เพราะใบไม้มันเหี่ยวแล้ว
อ๋อ
<laughs> อาจารย์ดูง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
คือควรแต่ถ้าเกิดว่า
อันนี้
เราเด็ดมาจากบ้านนะตอน
มีแหลม
นี่คือลักษณะ
เช้ามานัดอาจารย์ใบอ่ะ
คือผมดูมันค่อนข้างไม่ปิดบังเท่าไหร่เพราะว่ามันดูลักษณะใบไม้มันก็ออกว่าคนมีนิสัยยังไง
ค่ะ อื
เหรอแต่อันนี้
ม แล้วอันนี้ล่ะคะ
เรียบๆไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเงี้ยเหรอหรือไงหนูเดา
แต่ว่ามีคำถามอีกคำถามหนึ่งคือตอนที่เขาเด็ดเนี่ยเขาต้องอธิษฐานเขาต้อง
เออ อะไรอย่างนั้น
มีคาถาอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คือหนึ่งการเด็ดใบไม้นี่คือเราไปเด็ดที่เราชอบ
ค่ะ
จ้องไว้ก่อนใบที่ต้นที่ชอบ
ค่ะ
แล้วไปหาต้นนั้น
ค่ะค่ะ
เลือกใบนั้นแล้วกั้นใจเด็ดมาเอามือซ้ายเด็ด
ค่ะ ค่ะ เอามือซ้ายเด็ดวิตายละน้องที่ฝากพี่อ้อยมานี่ใช้มืออะไรเด็ดก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรครับ ผมอธิบายไม่หมดเมื่อกี้
โอเค
อ๋ออันนี้ล่ะคะพี่อันนี้ล่ะคะอาจารย์
ค่ะค่ะ ใบนี้ เป็นยังไงคะ
คนนี้เป็นคนที่ความคิดราบเรียบแต่ปัญหาที่เกิดปัจจุบันนี้มองว่าทั้ง เรื่องการเงิน เรื่องแฟน ค่อนข้างที่จะมีปัญหาแต่แฟนนี่มีปัญหามากแต่ยังมีเรื่องอยู่ที่ต้องเคลียร์กัน
ต้องเคลียร์กัน
ครับปัญหาเรื่องเงินเรื่องเพื่อนยังมีอยู่ที่ยังไม่แต่ก็ไม่เรื่องที่ไม่ด่วนที่ยังมี จิตใจด้านเรื่องอยู่นี้ก็เรื่องเงินเรื่องแฟนเรื่องเพื่อนอยู่มันยังมีคนเปย์อยู่นะครับเพราะว่า เขายังไม่เด่น
แล้วควรจะเลือกอะไรอ่ะควรจะเลือกอะไรคือควรจะเลือกแฟนไปเลยหรือควรจะ
คือถ้าดูตรงๆว่านิสัยคนนี้เป็นคนที่ราบเรียบปัญหาเรื่องเงินคอยมีปัญหาอยู่ แต่ถ้าให้ดูลึกๆจริงๆว่าปัญหาเงินมันเกี่ยวกับอะไรคืออะไรนะต้องดูอีกทีว่าคนนี้เป็นคนที่ถ้าใบไม้เป็นไม้ประดับนี่คือมองคิดว่า เขาคิดว่าเขาทำอะไรมันไม่ยั่งยืนเท่าไหร่ ด้านเรื่องแฟนการเงินมันมีปัญหาที่ไม่ยั่งยืนมันคอยจะมีปัญหา คอยที่จะไม่เสถียรตัวเองเท่าไหร่
คือหมายถึงผู้ใหญ่กีดกัน
ถ้าเรื่องแฟน
ด้วยไหม
มันไม่เจาะถึงผู้ใหญ่กีดกันแต่ปัญหาที่คิดเรื่องแฟนมีปัญหาแล้วจะคิดในแง่ใดแง่หนึ่งว่าจะเลิกหรือจะไปหรือยังไงตำแหน่งนี้ตลอด
อ่า อ่า อ๋อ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 แล้วคุณหมอใช้โทษนะคะใช้หลักเกณฑ์อะไรใน
นะครับ
กำลังจะถามเลยว่า
การดูเนี่ยเออเออ
มันเป็นพลังงานที่หลงเหลืออยู่หรือว่าดูจากฟอร์มของใบไม้
ดูจากฟอร์มใบไม้
มันไม่ใช่พลังงานที่เหลืออยู่ไม่เป็นหลักการโหราศาสตร์นะครับที่หลักการโหราศาสตร์ตรงนี้มันมาตรฐานทั่วไปแล้วเราดูเราจิตสัมผัสว่ามันเป็นอะไรมากกว่า
อืม ก็คือเป็นจิตสัมผัสอะแหละ
ครับผม
ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าหนูแบบมาจากไหนไม่รู้แล้วก็มาทายไม่ใช่เพราะไม่มีจิตสัมผัส
ครับ
อ่า
ก็อย่างดูนี้ตรงนี้ดูนิสัยคนนี้เล็ดมาได้ว่าเป็นไงคือเป็นคนที่ชอบของที่อะไรที่ยังไม่ใหม่อ่ะ
เหรอ
ค่อนข้างที่จะเก่าดูใบไม้มันเก่ามีปัญหาตลอด
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มีเรื่องตลอดเพราะเราทายต้องเลือกใบใดใบหนึ่งให้ผมถ้าเป็นเรื่องตัวเองแต่ทำมีผลประโยชน์แน่นอนรักสวยรักงามน่าจะเป็น
อืมอืม ค่ะ
มากกว่านะครับ
ใช่แล้วแต่อ้อยจะสารภาพว่า ก็พอดีตรงนี้มันไม่กล้าไปเด็ดใบของคนอื่นไง
ครับ
ใช่ไหมคะก็เลยต้องคว้าอะไรที่ใกล้ตัวที่สุด
เพราะมันสอ
มันส่อใช่ไหมอ่า
คนแก่ ใบไม้มาส่อถึงคนของหัวเล็กคน
อ๋อแต่ว่า
เดาอีกต่างหากว่า
ท่านี้
ไม่ใช่เดาไม่
เป็นพี่อ้อยว่านี่
เดาได้
ได้เดามันเป็นจิตวิทยาที่จุดหนึ่งที่มองว่ามันน่าจะเป็นคนลักษณะนี้เป็นคนแบบนี้
อ่ะ แล้วอีกสองใบใบไหนพี่ทายว่าเป็นอาจารย์ทายว่าเป็นพี่อ้อยอีกใบหนึ่งเพราะว่าหยิบมาสองใบใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่เราหยิบมาสองใบ
สองใบ ใบนี้ดีกว่า
ใช่แล้ว
เหรอ
วัตถุประสงค์เนี่ยนะคือต้องการให้มันตรงกันข้าม
อ๋อ
แต่นี้ไม่ใช่แน่นอน
อ๋อ
ใบนี้ให้ทายซิว่าน่าจะเป็น
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชายหรือว่าอายุมากกว่าอ้อยไหม
เป็น น่าจะเป็นผมบอกน่าจะเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ที่กำลังคิดอะไรใหม่ๆอยู่ทำอะไรคิดจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง
อ๋อ
กำลังเริ่มต้นตัวเองอยู่ แต่ปัญหาที่ตัวเองยังเกิดมีปัญหาเรื่องกาแฟเรื่องเงินอยู่ว่าทำยังไง
ก็คือมีเรื่องเงินกับเรื่องแฟนนะคะ
ครับคือถึงทำธุรกิจก็ไม่เกี่ยวปัญหาเรื่องเงินอยู่ว่ามันจะไปรอดหรือไม่รอด
อ๋ออ๋อค่ะแต่ว่าก็
เพราะเป็นการ
ค่ะ
คิดเริ่มต้นใหม่ๆที่เกิดขึ้น
คืออยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆแต่ไม่แน่ใจว่าจะไปรอดหรือเปล่า
ใช่
ก็เลยน่าจะเป็นคนที่อายุน้อย
ครับ
อื
อืม
ม
แต่ก็ ตรงค่ะคืออายุน้อยกว่าพี่อ้อย
ครับ
นะคะแต่ว่าปัญหาส่วนตัวนี้เป็นอะไรนี่ไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวให้คนฝากมาเนี่ยดูเองก็แล้วกันแล้วคิดว่าด้วยอาชีพที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ยได้สามารถช่วยเหลือคนหรือว่าสังคมในมุมไหนอีกอะคะ
ก็คืออย่างน้อยผมก็ได้ช่วยคนที่ ไม่รู้จักตัวเองให้รู้จักตัวเองมากขึ้นรู้จักดำเนินชีวิตว่ายังไงเวลาเกิดปัญหาก็ค่อยคอยเตือนเขาว่าควรเดินยังไงเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมบอกนี้ว่าเวลากรรมเวรเรามันคนที่ไปแก้กรรมต่างๆมันหายแค่เดือนสองเดือน
อืม
สุดท้ายกรรมเราก็เหมือนเดิม
คือหมายถึงว่าชะตาชีวิตของคนเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้
มันเปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยนได้อยู่ที่เราแต่มันค่อยๆเป็นค่อยไป
ต้องค่อยๆ
แต่เปลี่ยนไม่มากเปลี่ยนไม่มาก
ค่ะค่ะ
เพราะดวงเรามีกรรมเวรเราเกิดวันเดือนปีเกิดไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ความคิดความอ่านก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเราเปลี่ยนได้เราเปลี่ยนพลิกเป็นคนรวยเนี่ยอาจารย์ก็ต้องเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ
นี่คือคุณความถูกต้องที่ถูกความที่สัมผัสได้
ค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
เนาะก็นะพี่อ้อยว่า อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องจริงนะว่าอย่าคิดที่จะเปลี่ยนแปลงโดยที่คิดว่าหมอดูจะเข้ามาดูคุณแค่199 บาทแล้วคุณก็เปลี่ยนจากสถานการณ์จนๆขึ้นมาเป็นคนรวยได้ใช่ไหมคะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าคนไหนเนี่ยสนใจที่จะติดต่อกับอาจารย์นะคะเพื่อ ขอคำแนะนำ
ครับ
นะคะจะติดต่อกับอาจารย์ได้ที่ไหนคะอาจารย์พูดเบอร์ได้เลยค่ะ
0818
0818
5959
5959
45
แล้วก็45นะคะอีกทีนะคะยาวเลยค่ะ
0818595945ครับผม
ค่ะนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะเราก็คงขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์ อนภัสนะคะที่มาร่วมให้คำ
ครับ
แนะนำแล้วก็เราจะต้องเอากลับไปปรับปรุงตัวเราเองด้วย แล้วก็คงจะเป็นคำแนะนำสำหรับน้องที่ฝากอ้อยมานะคะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าสนใจกับอาจารย์ก็ติดต่อได้เลยนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะลอล่าพี่อ้อยว่าคนเราเนี่ยยังไงก็ต้องทำดีเอาไว้นะคะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตได้อาจารย์ confirm แล้วพี่อ้อยก็ confirm ด้วยว่าหมอดูเนี่ยก็เป็นคำแนะนำนะคะ
มันเปลี่ยนแปลงได้ต้องรู้จักตัวเอง
ค่ะ ต้องรู้จักตัวเอง
ประมาณตัวเองถ้าเรารู้ตัวเองแล้วเราก็ไปได้ของเรา
ประมาณตัวเอง นะคะ
สติเท่านั้นครับผม
ดีค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์
ครับสวัสดี
นะคะ
สวัสดี
ครับ
เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้านะคะพาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะอร่อยพารวยวันนี้นะคะพาไปพบกับเคล็ดลับการทำขนมเบื้องยวนแสนอร่อยค่ะ ค่ะสำหรับผู้หญิงเรานะคะนอกจากเรื่องของความสวยความงามเรื่องของความรักแล้วอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือเรื่องของอาหารอร่อยๆทั้งเพื่อตัวเองและเพื่อคนที่เรารักค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเคล็ดลับการเข้าครัวในช่วงของอร่อยพารวยค่ะวันนี้นะคะพบกับเจ้าของสูตรเด็ดนะคะขนมเบื้องยวนค่ะจากร้านปันแซวนะคะคุณนฤชาทิติภักธาดาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านชื่อร้านถูกไหมคะปันแซว
ชื่อบั๋นแซวค่ะเป็นภาษาเวียดนาม
แปลว่า
แปลว่าขนมเบื้องยวนค่ะ
โอ้โหนี่เลยนะคะงั้นวันนี้รบกวนขอสอนให้หน่อยได้ไหมคะสูตรปันแซวเนี่ยค่ะ
ได้ ได้ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นแบบว่านางกวักของร้านเลยใช่ไหมคะ
จะฝักอยู่หลังครัวค่ะจะทำเองค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ กวักเงินกวักทองมาเลยเปิดมาหลายปีหรือยังคะ
<laughs> ก็เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
เข้าปีที่4แล้วได้สูตรมาจากที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ จะอันนี้สูตรอันนี้ก็คือจะเป็นสูตรอุบลค่ะ
อ๋อสูตรจากอุบลนะคะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเตรียมปากกาเลยนะคะแล้วมาจดด้วยกันว่าปันแซววันนี้มีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไล่มาเลยค่ะ
ในส่วนของจะแยกก่อนนะคะในส่วนของตัวแป้งแล้วก็ในส่วนของไส้ก็คือในส่วนของแป้งขนมเบื้องเนี่ยเราก็จะมีแป้งด้วยกัน3ประเภทก็คือจะเป็นแป้งข้าวเจ้า
ค่ะ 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 ทางนี้นะคะเดี๋ยวนะคะส่วนที่1คือส่วนของแป้งนะคะคุณผู้ชมส่วนที่2คือส่วนของ
นะคะ ค่ะ ไส้ค่ะใช่ค่ะ
ไส้นะคะแล้วก็ส่วนที่ 3ก็คือส่วนของ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะคะแป้งไส้แล้วก็น้ำจิ้มแยกส่วนกันนะคะคือดูจากข้างหน้านี้วิธีทำไม่ยากแต่ว่าการเตรียม
ค่ะ ใช่ค่ะ
Ingredient
อุปกรณ์ยาก
จะค่อนข้าง
เยอะ
มีรายละเอียดเยอะนิดนึงนะคะเริ่มต้นจากแป้งกันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ในส่วนของแป้งก่อนค่ะก็จะมีแป้งข้าวเจ้า
ค่ะมี ค่ะ
นะคะแป้งมัน
ค่ะ
ค่ะแป้งสาลี
ค่ะ
ค่ะกะทิ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ผงกะหรี่
ค่ะ
ขมิ้น
ค่ะ
ไข่ไก่
ค่ะ
แล้วก็เกลือป่น
อ๋อ โอเคออกมาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่
อันนี้หลังจากผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะที่เราเห็นว่ามันเหลืองๆเนี่ยก็คือมาจากผงสองอย่างนี้เองนะคะ
ค่ะ ผงขมิ้นกับฮาใช่ค่ะ
ค่ะต่อไปเป็นไส้นะคะ
เป็นในส่วนของไส้นะคะส่วนของไส้ก็จะมีหมูสับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้นหอมค่ะเพิ่มสีสันด้วยแครอท
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีกุ้งอันนี้ก็คือเราจะเอาไปตกแต่งหน้าหรือว่าเราจะผัดไปเลยทีเดียวกันก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะแล้วไส้สองอย่างนี้มันต่างกันยังไงคะ
ก็อันนี้ก็คือผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อค่ะคือยังไม่ได้ใส่กุ้งเข้าไปเพราะว่าอยากจะเอาไว้
ใช่ค่ะ โชว์
โชว์ใช่ไหมคะค่ะแล้วก็อันนี้คือ
กุ้งค่ะ อันนี้ก็คือน้ำจิ้ม
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะน้ำจิ้มก็คือจะเป็นน้ำเชื่อม
ค่ะ
น้ำเชื่อมตัวนี้ก็คือจะเป็นสูตรของทางร้านเองค่ะจะไม่ใช่น้ำเชื่อมที่หวานจนเกินไปนักนะคะแล้วก็จะมีแตงกวาเป็นพริกต้ม
ค่ะ ค่ะ พริกต้มคืออะไรคะ
นะคะพริกต้มเนี่ยตัวนี้ก็คือเราจะเห็นได้ตามร้านอาหารเวียดนามอะค่ะที่จะ
อื ม
ใส่กับพวกแหนมเนืองอะไรพวก
มีอะไรบ้างคะในนี้
ก็จะเป็นน้ำส้มแล้วก็พริกอะค่ะพริกเอาไปต้มแล้วก็เอามาปั่นกับน้ำส้ม
อ๋อโอเค
ค่ะ
ตอนนี้กระทะร้อนแล้วค่ะใส่น้ำมันเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะใส่
ใส่ได้เลยเหรอคะ
ใส่ได้เลยค่ะขอน้ำมันเยอะกว่านี้ได้ไหม
แล้วตอน จริงเหรอคะพอยัง
ใส่ลงไปอีกค่ะ
อีกเหรอคะ
ใช่เอาเยอะๆเลยอะค่ะใช่ค่ะพออีกค่ะหมดเลยค่ะ
จริงเหรออีกพอไหม เฮ้ย อุ้ยแปลกใจ
หมดเลยค่ะค่ะหมดเลยค่ะไม่พอ
หมดนี่เลยอะคะยังกะจะทอดไข่เจียวเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะค่ะต้องใส่ให้เยอะพอประมาณค่ะไม่งั้นแป้งที่ทอดลงไปจะไม่ฟู
อย่างนั้นเลยเหรอคะ อ๋อเหรอเอาล่ะตอนนี้เราผสมแป้งให้ดูหน่อยสิว่าเนี่ยในเนี้ยมีอะไรบ้างสอนเราอีกทีได้ไหมคะ
ค่ะ แป้งตัวนี้ก็คือเราจะใส่
อย่างที่หนึ่งคือต้อง
ใช่ก็คือเราจะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะแล้วก็ตามด้วยแป้งมันนะคะแล้วก็ตามด้วยแป้งสาลี
ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็
แล้วก็มีกะทิ
ค่ะใส่ลงไป
แล้วก็ค่ะไข่ไก่เนี่ยก็คือเราจะเลือกเฉพาะไข่แดง
อ๋อค่ะโอเค
ค่ะไข่ขาวเราจะไม่เอานะคะแล้วก็เติมผงขมิ้น1ช้อนผงกะหรี่1ช้อนแล้วก็เกลือครึ่งช้อน
ค่ะ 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 ค่ะ
จะเพิ่มรสชาติในส่วนของแป้ง
อืม ค่ะตอนนี้ได้ยังคะ
ค่ะ
ได้ยัง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวลองเทสดูก่อน ค่ะ
ได้ไหม
อันนี้เริ่มใส่แป้งได้เลยค่ะ
ค่ะ อู้
โรยลงไปนะคะ
ค่ะ
ให้ทั่ว อย่าให้หนามากนะคะเพราะว่าถ้าแป้งหนาเกินไปเนี่ยจะไม่อร่อย
ค่ะ แล้วแป้งมันจะติดกันเป็นแผ่นไหมคะ
ใช่ติดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนคะ
ร้านอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเลยศูนย์ราชการไปนิดนึงค่ะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีค่ะ
อืมค่ะมีที่จอด
ค่ะ มีที่จอดรถอยู่ค่ะอยู่ข้างร้านค่ะ
อืมค่ะอ๋อคือถ้าจะไปทานก็ขับรถไปสะดวกเนาะ
อ่า สะดวกค่ะ
อืมแล้วมีโทรมาสั่งมาอะไรงี้มีไหมคะ
มีค่ะเราก็จะส่
อืม ส่งให้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
งด้วยค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอมันเหลืองดูว่ามันแห้งเนี่ยเราก็เทน้ำมันออกเลย
ค่ะ ก็จะเหลือไว้แต่ตัวแป้งนะคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ยังไงต่อคะ
นะคะรอน้ำมันแห้งสักครู่
โอ้เอาน้ำมันออกหมดเลยจริงๆเนาะเกลี้ยงกระทะเลยนะเออ
หมดเลยค่ะ หมดเลยค่ะไม่งั้นจะอมน้ำมันเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็หรี่ไฟ
ค่ะแล้วไงต่อคะ หรี่ไฟค่ะแล้วไงต่อคะ
หรี่ไฟเลยค่ะ ค่ะ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ไส้ที่เราเตรียมผัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะซึ่งก็จะเป็นหมูสับกับต้นหอมกับแครอทนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะแห้งแล้ว
อ๋อเพราะว่าที่เหลือนี้ก็คือผัด
เราก็ใส่ไส้
สุกหมดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ถั่วงอกก็สุกแล้วไส้ก็ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วใช่ค่ะ ทีนี้หน้าตาของขนมเบื้องก็คือมันจะต้องมีครึ่งเดียวเราก็จัดการพับ
ค่ะ อืมค่ะ
ไปช่วย ค่ะ อ่า
โอ้ยน่าทานแล้วนะเนี่ย
นะคะค่ะ
แต่หน้าตาอาจจะไม่เหมือนกับขนมเบื้องที่เราเคยได้ยินเพราะอันนี้จะเป็นสูตรของ
อุบลค่ะ
อุบลนะคะ
โทษค่ะ
โอ้ยน่าทานนะคะเนี่ยดูสิ ว้า
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
วน่าทานมากเลย น้ำลายสอแล้วเนี่ย
น้ำจิ้มก็จะมีน้ำเชื่อมเดี๋ยว
ค่ะผสมยังไงบ้างคะ ใส่อะไรก่อนคะ
เรามีแตงกวาอยู่แล้วเราก็อันเนี้ยเทน้ำจิ้มใส่ได้เลย
ค่ะ อ๋อไม่ต้องใส่ทั้งหมดเนาะ
ค่ะไม่ต้องใส่ทั้งหมดค่ะใส่แค่พอท่วมๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใส่พริกตำ ค่ะซึ่งพริกตำก็คือเป็นมะนาวใส่รวมกับ
ใส่ พริกตำเนี่ยจะเป็นพริกกับน้ำส้มค่ะ
เอาน้ำส้มสายช
ใชู่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะเป็นพริกต้มนะคะ
ใช่ค่ะ
พริกต้มกับน้ำส้มสายชูแล้วก็อะไรคะ
แล้วก็ ตามด้วยมะนาวค่ะ
มะนาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
มะนาวใส่ทีหลัง